พรรคประชาชนหรือพรรคสีส้มเนี่ยนะครับ ก็เป็นอีกพรรคการเมืองหนึ่ง ที่ยื่นร่างในการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรา อีกหลายแพ็กเกจนะครับ แต่แพ็กเกจที่ผู้คนสนใจกันมากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นเรื่องที่พรรคประชาชนยกเลิกการมีคุณสมบัติของรัฐมนตรีในวงเล็บ 4 เรื่องต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ และวงเล็บ 5 ของมาตรา 160 ในรัฐธรรมนูญที่ว่าด้วยเรื่องของไม่ทำอะไรที่ขัดต่อจริยธรรมอย่างร้ายแรง พรรคประชาชนเอาออกหมดเลยทั้งสองข้อนี้นะครับ ทั้งวงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 ของมาตรา 160 ในรัฐธรรมนูญ แต่มาถึงวันนี้นะครับ เมื่อกระแสสังคมนะฮะรวมทั้งพรรคร่วมรัฐบาล ซัดกระหน่ำไปยังพรรคแกนนำรัฐบาลเพื่อไทย ค่อนข้างรุนแรงจนกระทั่งพรรคเพื่อไทยนั้นถอนเรื่องนี้ออกไป ไม่เดินหน้าต่อเรื่องนี้ครับ พูดง่ายๆว่าอาจจะพักรบไว้ก่อน คราวนี้มาถึงคิวของพรรคประชาชนครับ พรรคประชาชนซึ่งกำลังจะดำเนินการนะครับในเรื่องเดียวกันคือแก้รัฐธรรมนูญรายมาตราปมจริยธรรมและซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยปรากฏว่าพรรคเพื่อไทยนั้นนะครับยังใช้วิธีการที่เรียกว่าตีกรอบทั้งสองเรื่องนี้ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น แต่ของพรรคประชาชนนี่ตัดวงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 เรื่องจริยธรรมและเรื่องซื่อสัตย์ออกไป ปรากฏว่าขณะนี้ล่าสุดพรรคประชาชนประกาศว่าพักเรื่องการยื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราปมจริยธรรมและความซื่อสัตย์ออกไปก่อน โดยมีเหตุผลว่าจะต้องไปทำความเข้าใจนะครับกับพรรคร่วมรัฐบาล เพราะพรรคประชาชนก็รู้ดีว่าเฉพาะพรรคประชาชนซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านจะผลักดันให้เรื่องนี้ผ่านสภานั้นคงไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ นั่นคือเหตุผลของพรรคประชาชนที่นำเสนอต่อสาธารณชนต่อประชาชนโดยทั่วไป แต่เหตุผลที่แท้จริงน่าจะเป็นเพราะอะไรครับ เหตุผลที่แท้จริงนั้น ผมเชื่อว่าพรรคประชาชนก็มองเห็นแล้วนะครับว่ากระแสสังคมโดยรวมเนี่ยไม่เอาด้วยอย่างแท้จริงกับเรื่องนี้ในขณะนี้ โดยเฉพาะพุ่งเป้าไปที่ตัวอย่างที่พรรคเพื่อไทยโดนเททั้งจากพรรคร่วมรัฐบาล และโดนทัวร์ลงไปที่พรรคเพื่อไทยจำนวนมาก ถึงแม้พรรคประชาชนจะยื่นเรื่องนี้เช่นเดียวกัน แต่ทัวร์อาจจะไม่ลงมากเท่าพรรคเพื่อไทย แต่แน่นอนที่สุดครับ วันนี้พรรคประชาชนก็คงคิดแล้วครับว่า จะเดินหน้าต่อไปทำไมให้ก่อให้เกิดปัญหาเปล่าๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ใช้คำว่าพักรบไปก่อน ส่วนอนาคตข้างหน้าก็ค่อยว่ากันอีกที เรื่องนี้ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนนะครับ คิดว่า พรรคประชาชนควรจะพักรบแค่นี้ แล้วอนาคตค่อยเดินหน้าต่อไป เมื่อถึงวันเวลาที่เหมาะสม หรือไม่ควรเดินหน้าต่อไป รวมทั้งพรรคเพื่อไทยพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆ ควรจะเดินหน้าต่อไปในเรื่องแก้รัฐธรรมนูญปมจริยธรรม นะครับปมความซื่อสัตย์หรือไม่ ไม่ทราบว่าพวกเราคิดยังไงนะครับคิดยังไงลองแสดงความคิดเห็นกันดูนะครับในเรื่องนี้ครับ